นี่เป็นชั้น
ตรงนี้ไม่น่าเล่นหรอก
วังช้างผ่าน
ไม่เอา
สังเกต สังเกตครับจะมี
เพื่อนมึงบอกว่าคอมเมนต์ลูกอ่ะ
เขาคนนี้ครับ
เกนเอาอะไร
หนีแฟนมาเที่ยวครับผม
แม่เพื่อน
อย่าไปบอกใครนะครับ
ไม่บอกใครแล้วครับเขาหนีแฟนมาเที่ยว
น้องคนที่ใส่แว่นอ่ะ
น่าน้องใส่แว่นด้วย
มากๆเลยนะตัวเอง
อ่า
แมลงน้ำก็มาว่ะ
จำไว้นะครับ น้องคนที่ใส่แว่นน่ารักมากแล้วเขาพูดไว้นะครับผม เราจะไปฟ้องแฟนเขานะ
มันเตะได้ปะ
บอกกล้องมันเป็น
เอ่อไม่ทราบว่า น้ำเนี่ยลึกไหมฮะ
ลองลงมาเนี่ยลองโดดไปดิ เฮ้ยเฮ้ยแต่ตอนนั้น
ไม่ทราบว่าพิธีกรทั้งสามจะพูดอะไรเกี่ยวกับน้ำไหมฮะ
พี่เด็กแค่นี้
เขามีสุภาษิตที่ว่าการเที่ยวยาวเรือฝาก
ทำไมครับ
ให้ไปที่ขวางแทน
พี่ตูนเคยพูดว่าเรือเล็กคน
ไม่เอาจะฟัง